ก็คืออย่างอย่างกรณีการเคลื่อนไหวการชุมนุมของของเอ่อกลุ่มผู้ชุมนุมเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจจะแตกต่างกว่าหลายๆครั้งเพราะว่า
ครับ ครับ
โดยช่วงวัยเนี่ยเอ่อถูกขับเคลื่อนเป็นแนวหน้าโดยโดยกลุ่มเอ่อเยาวชนวัยใสใช่ไหมครับคุณสุปานก็คือว่าเป็นตัวบุกเบิกเปิดเกมในการเคลื่อนไหวตอนแรกก็เรียกกันว่าเป็นเยาวชนปลดแอกแล้วก็ยกระดับขึ้นมาเป็นประชาชนปลดแอกนะครับ
อ่า ครับ อ่า อ่า ครับ
แล้วก็มีการถูกวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาดูถูกดูแคลนปรามาสว่าโอ้ยเป็นม็อบฟันน้ำนมม็อบมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งอะไรต่อมีอะไรแต่เขาก็มาจนกระทั่งถึงวันนี้ได้นะครับ
อ่า ครับ
ตรงเนี้ย ผมกำลังมองว่าผู้ใหญ่เองเนี่ยก็ดูแคลนการเคลื่อนไหวของน้องๆนักเรียน นักศึกษา แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจใยดีที่จะไปไปทำความเข้าใจไงผมถึงบอก เนี่ยมันมันก้าวข้ามคือละเลยการที่จะเข้าไปทำความเข้าใจ
อืม ครับ
แล้วก็เข้าถึงแก่นแกนนะครับมันก็เลยลุกลามบานปลายเรื่อยมานะครับ
อ่า ครับ
จนกระทั่งเกิดช่องว่างให้มีกลุ่มผลประโยชน์เข้าไปแทรกซ้อน ตอนนี้ก็เลยมีมีการวิเคราะห์กันในในสายงานความมั่นคงที่ที่ได้มีโอกาสไปไปนั่งคุยด้วยนะครับว่ามันมีการเชื่อมโยงกันสามประสานโดยที่ใช้เยาวชนเนี่ยเป็นเครื่องมือในการออกหน้าก็คือว่า
อ่า อ่า
กลุ่มการเมืองในสภากลุ่มหนึ่งกลุ่มการเมืองนอกสภาแล้วกลุ่มการเมืองนอกประเทศสามประสานในการเชื่อมโยงขับเคลื่อนการเคลื่อนไหวโดยที่ใช้เด็กเนี่ยเป็นเครื่องมืออย่างเงี้ยไม่รู้คุณสุปันคิดยังไง
อ่า ครับ คือผมผมไม่อยากมองว่าใช้เด็กเป็นเครื่องมือนะคุณศักดิ์ชัยผมคิดว่าใช้เด็กเป็นในส่วนของ
ครับ
กองหน้า
อืมอืมอืมครับ
นะครับกองหน้าการที่ออกมาเคลื่อนไหวซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าในกลุ่มของคนที่ตื่นตัวทางการเมือง
ครับ
แล้วก็กลุ่มเยาวชนที่มีปัญหาอยู่จริงๆเนี่ยมันก็มีอยู่แต่
อ่า
ผมคิดว่า ประเด็นซึ่ง หลายคนมองเนี่ยมองไม่เชื่อว่ามันจะมีการผลัดไม้ส่งต่อ
ครับ
จะมองว่าเอ๊ะการชุมนุมของเด็กเนี่ยเดี๋ยวก็
เออ
เดี๋ยวก็คงจะจะถ้าพูดแบบภาษาของ คนที่วิเคราะห์การชุมนุมก็จะบอกคงเด็กเนี่ยก็คงจะไม่เขาเรียกว่าชุมนุมยาวนานยืดเยื้อใช่ไหมครับเพราะว่า
ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวผู้ปกครองก็อาจจะออกมากำลาบหรือคือเด็กเนี่ยเขาจะต้องแบบไปกลับไงแฟลชม็อบไง
อืม ครับครับอืม
นะแฟลชม็อบเพราะเขาคงไม่ค้างอ้างแรมอะไรที่ไหนแต่คราวนี้พอพอพอชุมนุมบ่อยๆชุมนุมบ่อยๆผมเรียกว่า
อ่า ครับ อืม
ฉกฉวยเก็บชัยชนะอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
นะเพราะว่าเห็นเป็นเด็กในส่วนของฝ่ายความมั่นคงก็ไม่ไม่อยากจะไปรุนแรงอะไรไง
ครับอืม
ใช่ไหมฮะซึ่งเราก็ต้องต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาก็เป็นแบบนั้น
ครับ
พอพอมัน มีความรู้สึกร่วมของคนทั่วไปแล้วก็
อืม
มีการออกมาชุมนุมก็ไม่เห็นเป็นไรกันนี่ใช่ไหมก็สามารถที่จะทำได้ใช่ไหมฮะแล้วก็
ครับ อา
คือเร้ากระแสจนเกิดความชอบธรรมในเชิงความรู้สึกว่าการชุมนุมเนี่ยนะครับก็
อืม
ไม่ได้มีปัญหาอะไรทุกคนก็เริ่มออกมาเริ่มออกมา
ครับ ครับ
แล้วก็มาปรับเปลี่ยนเป็นกลุ่มประชาชนปลดแอกนี่คือการส่งต่อผมบอกว่า
อา อ๋อ
ยุทธวิธีหรือว่าทฤษฎีแบบกองหน้าสะพานเชื่อมเนี่ยมันสามารถใช้ได้
ครับ เออ เออ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
กองหน้าสะพานเชื่อมมันสามารถใช้ได้
ครับ เออ
ซึ่งตอนนี้มันก็สำแดงสำแดงผลออกมาคราวนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าในการชุมนุมจริงๆเนี่ยมันมีทั้งแก่นแกน
ครับ อืม
นะครับแล้วก็คนที่เข้าร่วมการชุมนุมด้วยความรู้สึกเห็นร่วม
ครับ อืม
แต่ถ้าจะไปให้เขาอธิบายอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมันไม่ได้หรอก
ครับ เออ
นะครับเนี่ยตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นกระแสร่วมแต่กระแสร่วมนี่มันน่าสนใจ
อะฮะ ครับ
ว่ามันมาจากอะไร
เออ
ใช่ไหมฮะมาจากความไม่พึงพอใจในการจัดการของรัฐบาล
ครับ อะฮะ
นะครับหรือ
ครับ
หรือเรื่องตามแห่
อืม ครับ
ใช่ไหมหรือตามแห่
อะฮะ
ซึ่ง ว่าอันนี้มองกันแบบเข้าใจนะมองกันแบบ
อือฮึ
เข้าถึงนะมันก็มีทั้งสอง
ครับ ครับ
แล้วทุกทุกการชุมนุมมีแบบนี้ตลอดคุณศักดิ์ชัยและท่านผู้ชม
อืม อะฮะ
มี มีแบบนี้มาตลอด
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นกันถามเอ๊ะเราเข้าใจเราเข้าใจการ
อืม
การเคลื่อนไหวเนี่ยทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
แบบจริงๆหรือเปล่า
อืม ใช่ ใช่
เอาอย่างการชุมนุมครั้งเนี่ย
ครับ
ผมถามว่ารัฐ ขออนุญาตใช้คำว่ารัฐ
ครับ
แยกออกหรือยัง
อือฮึ
ว่านี่คือข้อเรียกร้องทางการเมือง
ครับ
นี่คือเรียกร้องในการขอปรับสถานะความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกับสังคมไทย
อือฮึ ครับ อือฮึ
แต่รัฐจับสองหัวข้อนี้ไปผนวกกัน
อืม
แล้วนำมากล่าวหาผู้ชุมนุม
ว่าเป็นชังชาติกับรักชาติ
อ่า
ล้มเจ้ากับ
อ่า
กับบูชาเจ้าเออ
อ่า ครับ ซึ่ง
ครับ
มันเป็นการไปกลบปัญหาเรื่องของความไม่พอใจทางการเมือง
ครับ
ของกลุ่มผู้ชุมนุมไง
อืม
กลุ่มผู้ชุมนุมก็บอกเฮ้ย ฉันเสนอปัญหาเรื่องการเมือง
ครับ อืม แต่ถูกผลักว่าเป็นพวกชัง
ปัญหาเรื่องการ
ชังเจ้า ชังชาติ
อ่า
เออ
ซึ่งก็จะมีข้ออ้างข้อโต้แย้งกันแบบนี้มาตลอด
ครับ อะฮะ
ใช่ไหมฮะแล้วผมก็คิดว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็สรุปบทเรียนของเขานะสรุปบทเรียนสรุปท่าทีนะ
ครับ อืม ครับ
อย่างที่เราเคยวิเคราะห์กันเมื่อตอนที่
ใช่
ธรรมศาสตร์ท่าพระธรรมศาสตร์รังสิต
ครับ
ใช่ไหมทุกคนบอกบอกคนที่อยู่วงนอกหรือคนที่บอกนี่คือม็อบจุดติดแล้วผมเห็นตามห้องไลน์ต่างๆเนี่ย
อืม เออ เออ
ต้องขออนุญาตใช้คำแบบ
อะฮะ
อาจจะหยาบคายสักเล็กน้อยแต่กระแทกใจนะ
ครับ
ทั้งหัวงอกหัวดำนี่วิเคราะห์กันปากเป็นมันเลยกระแสจุดติดแล้วอย่างอย่างนี้เฮ้ยเราต้องให้กำลังใจลูกหลานเรา
<laughs> ปากเป็นหมันนี่คือ ครับ เออ
ใช่ไหมแต่ถามว่าคนพวกนี้เก่งอยู่แต่ในห้องไลน์อ่ะ
ครับ อะฮะ
ใช่ไหมผมพูดแบบนี้พี่ๆหลายคนเพื่อนๆน้องๆหลายคนดูอยู่เนี่ย
ครับ อืม
ก็ก็รู้แล้วกันนะครับว่าทำอะไรไป
ครับ อะฮะ
แต่แก่นแกนคนที่เขาทำจริงๆเนี่ยผมผมก็เดาใจเขาถูก
ครับ
หรือไม่ผมไม่รู้นะแต่ผมก็วิเคราะห์ว่าเขาหันกลับสามร้อยหกสิบองศาเลยนะ
เออ อืม
เขาหันกลับสามร้อยหกสิบสาม
ครับ เออ
องศาเลยการเคลื่อนไหวเขาช่วงนั้นที่นัดกันที่นู่นนี่เบาลงเลยนะ
ครับ
เพื่อฝั่งสังคมเพราะตอนนี้มันมีการทิ้งประเด็นเรื่องของการปรับสถานะความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกับสังคมไทยเนี่ยแต่เขาไม่ได้ใช้ภาษาเรานะ
อา อืม ครับ อา
ไปฟังภาษาแล้วอึ้งเลยแล้วเสนอสื่อเสนอมาทางสัญลักษณ์อ่ะ
ครับ อา
การชุมนุมครั้งนี้ใช้สัญลักษณ์สื่อกับสังคมได้เก่งแต่จะถูกต้องหรือเปล่าผมผมไม่ผมไม่พูดถึงนะ
ครับ อืม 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 ครับ
ไม่ว่าเป็นเรื่องของเวทีเรื่องของภาพมาเรื่องของคำที่ใช้
เออ ครับ
ใช่ไหมฮะเขาก็
อืม อะฮะ
สามร้อยหกสิบองศาเลยนะ
ครับ
แล้วเชื่อไหมคุณศักดิ์ชัยและก็ท่านผู้ชมลองดูสิไล่ดูข่าวตอนนี้
อืม อา
เงื่อนไขของการที่จะขอปรับโครงสร้างนะครับสถาบันความสัมพันธ์ของสถาบันสองค่อยๆแผ่วลงนะ
ใช่ใช่ๆ
ค่อยๆแผ่วลงนะ
ๆ ใช่
นี่เขารู้แล้วเขาต้องซอฟด้านนี้แล้วดันด้านนี้ขึ้น
ครับ
ก็คือเรื่องของการที่จะต้องยุบสภาเลือกตั้ง